มาค่ะ เรามาล้างบวบด้วยกันเนาะค่ะเนาะ แอนก็สิเอา ผ้านี่ลูบแบบนี้ค่ะ นี่ ลูบออกแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ายังถึงต้องลูบที่บางครั้งใน ในบวบนี่ เขาสิมีหินนะคะ มีหินหรือไม่ก็จะเป็นเศษดินเล็กๆนะคะ นี่เขาก็สิเอาลูบใบออก แล้วก็เอามาพักไว้ เตรียมพร้อมที่จะ เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บในตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราล้างเราทำความสะอาดแบบนี้ไว้แล้ว เวลาเราใช้มันจะง่ายนะคะ นะคะ เวลานั้น เราก็เอากระดาษมาเซ็ตเข้าตู้ค่ะ เก็บง่ายๆ เก็บง่ายๆด้วยมือเรานะคะ นี่ บวบนี่บางครั้งเขาจะมองเหมือนกับว่าเขาสะอาดเหมือนกับว่าเขาไม่มีดินนะคะ แต่ ที่นั่นนะไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ เบื้องบวบประเทศสวีเดนนี่ใหญ่อีหลีเด้อค่ะ นี่เอาไปลวกก็อร่อยนะคะ เมนูผงเมนูผัดของเราอร่อยค่ะ ล้างแบบนี้เลยล่ะค่ะ บวบนี่ แอนไม่ได้แช่น้ำส้มนะคะ ล้าง แล้วก็ แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นปะแค่นี้เขาก็สิได้บวบที่สะอาดแล้วค่ะ แล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่มาเซ็ตนะคะ เสร็จเอาเข้าไว้ในตู้เย็นค่ะ เวลาเราเอามาใช้เข้ากับซิป แค่ไปเปิดหยิบเอา ในตู้เย็นออกมาใช้ได้เลยค่ะ บ่ต้องแบบว่าเอามาล้างทีละลูกสองลูกจั่งซี้ เพราะว่าเราล้างไว้จั่งซี้ คือเสร็จเรียบร้อยไปแล้วประมาณนี้ล่ะค่ะ อ่า บวบของเรานี่ เราจะใช้ในเมนูแกงแล้วก็ผัดนะคะ นี่ ถ้าเป็นแบบว่าหรือ อะไรนะคะ แกงเขียวหวานค่ะ แอนสิใส่เป็นบวบแทนนะคะ เพราะว่าแอนไม่มี อ่า บักเขือใส่ มีนะมันมีอยู่นะคะ แต่ว่า อ่า บักเขือน่ะ เขาจะมีต้นทุนราคาสูง แต่บวบนี่ เขาจะมีต้นทุนราคาต่ำนะคะ แล้วอันไหนที่มันใช้ได้ในราคาต่ำนี่ เข้ากับสิใส่ค่ะ ก็สิประมาณนี้เลยนะคะ การทำงานของเรา การล้างผงล้างผัก การล้างบวบของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้มาล้างบวบให้ลุงป้านาอาเบิ้งค่ะ ว่าทางร้านเราล้างยังไงนะคะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ